โรงเรียนดงเจนวิทยาคมยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะที่หนึ่งภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนดงเจนวิทยาคมตั้งอยู่ที่ สองเก้าสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลดงเจน อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน ยี่สิบสาม ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบเก้า คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายอนนบยะตาผู้อำนวยการโรงเรียนดงเจนวิทยาคม การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหาร โรงเรียนกำหนดเปิดภาคเรียนในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดให้มีการประชุมครูบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนทุกระดับชั้นประจำภาคเรียนที่สองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนให้ความสำคัญกับการจัดบรรยากาศภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัย มีการดูแลรักษาตรวจสภาพระบบไฟฟ้า ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้พร้อมใช้งาน ดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ระบบน้ำประปา ดูแลรักษาความสะอาดห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและพร้อมใช้งาน ด้านครูผู้สอน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ วางแผนกำหนดครูผู้สอนในแต่ละรายวิชาของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มบริหารงานวิชาการ จัดทำตารางเรียนตารางสอน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ก่อนการเปิดภาคเรียน โรงเรียนกำหนดให้ครูจัดทำโครงการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้อย่างน้อยคนละหนึ่งรายวิชาที่ได้รับมอบหมายในการสอน ด้านผู้เรียน นักเรียนมีความพร้อมสำหรับการเรียนในภาคเรียนที่สอง มีการแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อย มีอุปกรณ์การเรียนครบถ้วน มีความกระตือรือร้นและพร้อมที่จะรับความรู้จากการเรียนในห้องเรียน และผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ด้านอุปกรณ์ เครื่องเขียน แบบเรียนหนังสือเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ มีการจัดซื้อจัดหาหนังสือเรียน แบบเรียนสำหรับแจกนักเรียนครบถ้วน ทั่วถึง จัดหาอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียนตามนโยบายอย่างครบถ้วน การเตรียมความพร้อมของโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนส่งเสริมและปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมราชินี กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษา กิจกรรมบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ และกิจกรรมวันปิยมหาราช ในส่วนของการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ผ่านการจัดกิจกรรมในคาบเรียนคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการบูรณาการกับรายวิชาหน้าที่พลเมือง ประกอบด้วยสี่ด้าน ได้แก่ วิถีคนดีมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง นักเรียนมีคุณลักษณะตามอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน รับผิดชอบ รักษาวินัยมีจิตใจเพื่อสาธารณะ คุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนมีความตระหนักในสิทธิหน้าที่ของตนเอง สามารถแยกแยะสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชั่วได้ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีจิตอาสา นักเรียนมีงานทำมีอาชีพ นักเรียนมีเป้าหมายของการใช้ชีวิตในอนาคตที่ชัดเจน ค้นพบตนเอง สามารถค้นหาอาชีพที่ตนเองถนัดและสนใจได้ และจิตอาสาด้วยหัวใจ เป็นพลเมืองที่ดี นักเรียนมีความตระหนักในหน้าที่ สิทธิของตนเอง และเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่น มีน้ำใจนักกีฬา รู้จักให้อภัยและเต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยใช้วิธีสันติวิธี ไม่ใช้ความรุนแรง มีจิตอาสาที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าอย่างเต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ การส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน โดยงานห้องสมุดและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนัก มีแรงบันดาลใจและเห็นถึงประโยชน์ของการอ่านและการใช้ห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านที่โรงเรียนได้ดำเนินการ มีกิจกรรมที่จัดขึ้นทั้งภายในโรงเรียน และสนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมภายนอกโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมบันทึกการอ่าน กิจกรรมประกวดยอดนักอ่าน ยอดนักยืน กิจกรรมการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก กิจกรรมเล่านิทานเพื่อน้อง สัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมยุวบรรณรักษ์ ในส่วนของกิจกรรมภายนอกโรงเรียน นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันประกวดยุวบรรณรักษ์ และการประกวดการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการกำหนดแนวทางและวางแผนในการป้องกัน และเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ดำเนินการผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการกำหนดครูประจำชั้น หัวหน้าระดับชั้น จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เริ่มจากการทำประวัตินักเรียน การคัดกรองนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน ในการประสานสัมพันธ์กับผู้ปกครองในการกำกับดูแลพฤติกรรมของนักเรียน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย จัดกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะชีวิต สร้างความรู้ความตระหนักถึงโทษและภัยของยาเสพติด กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดภัย Safety School เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการดูแลป้องกันเพื่อให้นักเรียนเกิดความปลอดภัยในชีวิต การเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนดำเนินการผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการนำระบบเทคโนโลยีโปรแกรม e-School มาใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียน ครูสามารถใช้เป็นข้อมูลในการติดตามนักเรียนประเมินความเสี่ยงในการออกจากโรงเรียนกลางคัน ส่งผลให้ครูทราบและติดตามเด็กได้อย่างทันท่วงที ก่อนที่เด็กจะหลุดออกจากระบบ โดยครูออกเยี่ยมบ้านประชาสัมพันธ์หารือกับผู้ปกครอง เพื่อแก้ไขปัญหา ในส่วนของนักเรียนที่มีปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ โรงเรียนได้รับทุนการศึกษาจากบุคลากร องค์กร หน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้ยังพัฒนาคุณภาพในการจัดการศึกษา โดยบูรณาการกับการทำงาน กับหน่วยงานทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนเครือข่าย สถาบันอุดมศึกษาทางภาครัฐและเอกชน การปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนในการปรับหลักสูตรสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะมุ่งสู่อาชีพในอนาคตของนักเรียน ซึ่งโรงเรียนจะได้ทำการวางแผนและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทที่เน้นสมรรถนะและมุ่งสู่อาชีพในอนาคต ครูบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินการปรับหลักสูตรตามข้อมูลแนวโน้มการเลือกศึกษาต่อของนักเรียน ซึ่งในเบื้องต้น โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และวิทยาลัยเทคนิคพะเยา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนใช้กระบวนการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมนักเรียนเรียนรวม ให้ได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพ โดยการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล การสังเกตการอ่านและการเขียนของนักเรียน โดยครูผู้สอนวิชาภาษาไทย รวมกับคุณครูประจำชั้น การสัมภาษณ์ผู้ปกครองและผู้ใกล้ชิด ศึกษาข้อมูลของผู้เรียนและเอกสารอื่นๆ เช่น บันทึกสุขภาพจากแพทย์ผู้ทำการรักษา การเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อศึกษาและเก็บข้อมูลจากผู้ปกครอง รวมไปถึงรับทราบข้อมูลที่เป็นจริงของนักเรียนแต่ละคน การใช้นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน ตลอดจนการสอนซ่อมเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคล และรายงานผลการคัดกรองผ่านทางระบบการติดตามทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นๆ และดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนให้การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติผ่านประสบการณ์ตรง นักเรียนเกิดทักษะสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และเกิดสมรรถนะตามหลักสูตร จัดสร้างแหล่งเรียนรู้บรรยากาศโดยรอบของโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังให้การส่งเสริม เปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะ โดยนำความรู้อันเกิดจากการเรียนรู้ไปใช้ โรงเรียนกำหนดให้มีระบบการนิเทศภายใน ติดตามในส่วนของการจัดการเรียนการสอน โดยการนิเทศในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาความสามารถของครูผู้สอน ซึ่งได้แก่ความรู้ทักษะและเจตคติของครูผู้สอน ในด้านการจัดการเรียนการสอน ให้สามารถแก้ไขปัญหาและจัดการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์ตามความคาดหมายของการศึกษา การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวางแผน สำรวจ วิเคราะห์ และกำหนดค่าเป้าหมาย ของการพัฒนาบุคลากรทั้งสายการสอน และบุคลากรฝ่ายสนับสนุนการสอน บรรจุไว้ในแผนโครงการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน กำหนดกิจกรรมสำหรับพัฒนาบุคลากร ทั้งทางด้านวิชาการ การพัฒนาวิทยาฐานะ การสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมตามหน่วยงานต่างๆ ที่จัดขึ้น นำความรู้ที่ได้มาขยายผลแก่บุคลากรที่เกี่ยวข้องของโรงเรียน อีกทั้งนำมาพัฒนางานที่รับผิดชอบแบบบูรณาการ ตลอดจนดำเนินการขับเคลื่อน การใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center มีผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ลงทะเบียนใช้งานครบทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมและพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล และนำมาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการผลิตสื่อการสอน โดยการใช้สื่อเทคโนโลยี โดยครอบคลุมการพัฒนาบุคลากรทุกระดับ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเทคโนโลยีดิจิทัล โอ เบค Content Center ระดับชาติ ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับยอดเยี่ยม และประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับทอง นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้บุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะตามภาระงาน ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรให้มีภาวะผู้นำและมีความพร้อมที่จะดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น มีแนวปฏิบัติโดยพิจารณาจากคุณสมบัติ คุณวุฒิ ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์และทักษะในการทำงานที่เหมาะสมตามสายงาน การประถมนิเทศครูใหม่ เปิดโอกาสให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองและเรียนรู้ระบบการทำงานในสายงานบริหารอย่างหลากหลาย ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย สนับสนุนให้ครูขอมี ขอเลื่อนวิทยาฐานะ หรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น จากการดำเนินงานของโรงเรียน ส่งผลให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับชาติ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้บุคลากรรุ่นหลังต่อไป การเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีในส่วนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถเรียนวิชาทหารตามความสมัครใจ โดยมีครูผู้รับผิดชอบ ประสานงานกับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ โรงเรียนจัดกิจกรรมชุมนุมให้นักเรียนได้เข้าร่วมตามความสมัครใจ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนรวมกลุ่ม จัดตั้งชุมนุมที่นักเรียนสนใจด้วยตนเอง มีครูเป็นที่ปรึกษา นอกจากนี้ยังมีชุมนุมที่ครูเป็นผู้จัดตั้งขึ้น และนักเรียนเลือกเข้าร่วมในชุมนุมต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจ รวมทั้งสิ้น สิบเก้า ชุมนุม ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการนำเทคโนโลยีระบบโปรแกรม e-School มาใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล และบริหารจัดการสถานศึกษา ในกลุ่มงานนโยบายและแผน และกลุ่มส่งเสริมกิจการนักเรียน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย โรงเรียนกำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลายจำนวนหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดให้มีการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ปีละหนึ่งหน่วยกิต และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดให้มีการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่และปีที่ห้า ภาคเรียนละ ศูนย์จุดห้า หน่วยกิต นอกจากนี้สนับสนุนให้ครูใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยมีการนำนักเรียนไปทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เช่น แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในอำเภอภูกามยาว พิพิธภัณฑ์เวียงพะเยาวัดลี อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ณ หอคำโบราณสถาน บริเวณศพร่องขุยเป็นต้น ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบบูรณาการ รวมกับหลักสูตรต้านทุจริต มีการตัดสินผลการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น ทั้งกิจกรรมคนดีสีดงเจน ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ มีการส่งเสริมนักเรียนให้เข้าใจในความเป็นประชาธิปไตย รู้จักปกครองตนเองสามารถแสดงความคิดเห็น และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สามารถนำความเป็นประชาธิปไตยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม มีกิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ซึ่งได้จำลองขั้นตอนตามแนวทางการเลือกตั้ง ตามระบอบประชาธิปไตยเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปี โรงเรียนดงเจนวิทยาคมจะดำเนินการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษาในการพัฒนาสมรรถนะนักเรียน มุ่งสู่อาชีพสำหรับอนาคต